สวัสดีครับพบกับผม 1293 SLAYER
Quero mais, vai, bola vai, novinha vai descendo, descendo.
ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะ 1293 SLAYER นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire กันนะ ก็ต้องขอกราบอภัยด้วยที่คลิป Free Fire คลิปที่แล้วเนี่ย หรือเล่น Free Fire EP 1เนี่ย ผมไม่ได้พูดปิดคลิปนะ เนื่องจากว่าตอนนั้นหัวร้อนอยู่นะครับ วันนี้เราก็จะไปลุยทะเลทรายกันนะฮะ โดยใช้แม็กซิม เคลลี่ และมิเกลนะครับ ในการไปตะลุยโหมดทะเลทรายไปเลยครับผม ก็ช่วงนี้นะฮะ ทะเลทราย GM เนี่ยรณรงค์ให้เล่นทะเลทรายนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีภารกิจมาใหม่ก็คือภารกิจทะเลทรายสีชาติ มันก็ไม่ใหม่หรอกมันก็เก่าแล้วนะ แต่ว่ามันเป็นของที่ GM แจกอะ่ะ มันมีบัตร EVO ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าไปเจอกันในเกมเลยแล้วกัน ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าล็อบบี้แล้วนะครับ โอ้โห บอทค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะบอทนี่บอทนี่บอทสบายเลยครับผมจังหวะนี้มีคนตั้งต้น ของหมด เอ้า ยังไม่ของยังไม่หมดนะฮะ โอ้โห ไปเติมมากี่แบบคือมันได้มาได้ยังไงอะครับน้องๆ ผมอยากรู้จริงๆ GM จัดกิจกรรมอะไรหรอครับ ผมอยากรู้หรือว่ามันจะเป็น GM ครับน้องๆ เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว GM ถ้าเป็น GM ไม่ใช่แล้วเรือเล่นคนเดียวนะอ่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ในทะเลทรายแล้วนะ เราจะลงสะพานนะไปเจอกับลุงตู่ เออไม่ใช่ครับตีดเราจะไปลงลงตรงนี้ก่อนใกล้ๆสภานะ เล่นเงียบๆนะฮะ อันนี้ ขออภัยด้วยที่เงียบนะครับ เพราะว่า ใช้สมาธิเหลือ นะครับ อันนี้คือ ด่านทะเลทรายนะฮะ ก็ อันนี้คือลุยมาประมาณนึงแล้วนะ อุ้ยสกา ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไร เอาสกาไปก่อน เก็บมาทำไมวะเนี่ย สโคป2ลูกซองไม่เล่น เอ้ย UMP UMP เอ้ย USG เอ้ย อะไรวะ จำชื่อ SMG อ๋อ ลืมไป ช่วงนี้ก็จำกระสุนปืนไม่ค่อยได้นะ ว่า มันชื่ออะไรนะ จำได้แค่บางปืนนะ ก็เล่นไปเรื่อยๆครับ จังหวะนี้ อันนี้ที่ผมมาเล่นก็เพราะว่าผมมาทำกิจกรรมนะฮะ นะ ก็บอทเยอะอยู่นะ ก็อาจจะให้เรามาไล่ฆ่าเล่นในโหมดทะเลทราย แต่จริงๆแล้วมันก็มีคนอยู่นะ มันไม่ได้มีบอทอย่างเดียวนะ นะ อู้ ไอวอลเยอะมากครับโซนนี้ เจอมา5ลูกแล้ว โอ้มันทำไมมัน เยอะได้ขนาดนี้ ระเบิดดีครับ โอ้โห ยาผมมีอยู่ประมาณ5กล่องก็ เต็มครับ กระสุนลูกซองจะเอามาทำไมวะเนี่ย โต ก็กระสุน AR ก็เหลือเฟือฮะ ไปอัพเกาะกันก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้เอา นี่นะปึ๊บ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 มีกล่องซ่อมเกาะด้วยนะตรงนี้ ก็เก็บมานะฮะครับเปิด1ลูกครับ นะ ช่วงนี้คลิปเนี่ยลงค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่ากว่าจะตัดต่อกว่าจะลงได้แต่ละคลิปมันยากนะครับผม มันต้องใช้เวลานะ เพราะว่าเราต้องไปตัดต่อคลิปใส่ intro อะไรแบบนี้ฮะ ทำให้คลิปมันดูสนุกนะครับ นะ อันนี้ก็เป็นชุดนะ ถ้าถามว่าใส่ชุดนี้ทำไม นะก็จะตอบว่าชุดนี้มันเป็นชุดที่ นะ ที่ผมใส่ประจำอยู่แล้วนะเป็นชุดที่ ผมแบบ คิดว่าเอ้ยมันเท่ดีผมก็เลยใส่มา ใส่มานานแล้วด้วยนะชุดนี้ใส่มาอุ้ย พอสมควรเลยนะ ต้องว่ายน้ำข้ามฝั่ง โอเคครับ ก็ แล้วก็มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ จังหวะนี้แล้วก็มาฟาร์มของหา ของที่มันสำคัญพวก กลีบมือ5 1 2 3 4อะไรก็แล้วแต่ ที่มันทำให้ปืนของเราแรงเนี่ยก็จะเก็บมา จังหวะนี้เจอคนยิงครับ ไม่รู้บอทหรือคนนะ ขอเรียกคนแล้วกันนะ เพราะมันติดปากนะครับ เอ้ยใครยิงผมใครยิงผม มันอยู่นู่นฮะท่านผู้ชม ยังไงจังหวะนี้ โอ้ยิงแทบไม่โดนเลยครับท่านผู้ชมฮะ รับไปก่อนครับรับไปก่อน ปึ๊บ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  เรียบร้อยครับแตกไป จังหวะนี้คือเรา ต้องเอาตัวที่ไม่สำคัญออกไปก่อนฮะแล้วค่อยมาปะทะกับ เจ้ามนุษย์นะฮะ เรียบร้อยครับแตก สองสวยพี่สวย ครับผม เมื่อกี้เห็นคนอยู่อีกคนนึงหน้ามันหายไปไหนแล้ววะ เอ้ย นายก็ออกมาให้เราเห็นซะดีๆ โอเคฮะเห็นแล้วอู้มันจะมาแหลกอะไรตอนนี้ นะฮะ จังหวะนี้จัดได้ไปสองครับ เอ๊ะมันหายไปไหนกันหมดเนี่ยอ๋อมันอยู่ในบ้าน ถือว่ามันหายไปไหนกันหมด หลังเข้าครับท่านผู้ชม เออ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 เอามาดิเอามาดิเอามาดิที่หนึ่งเอามาดิที่หนึ่งเอามาดิที่หนึ่งมาดิที่หนึ่งมาดิ โอ้โหผมแพ้ M4 เนี่ยนะฮะโอ้โหมันจะเป็นไปได้ยังไง อ่ะนะฮะ โอ้อัดมาประมาณ9 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราไปรับของรางวัลกันเลยว่า อ่ะอาจจะยังไม่ถึงตัวที่ผมฆ่านะแต่ว่าก็ลองก็ ดูรางวัลกันเลยดีกว่า ก็ แล้วครับผม ก็ เฮ้ย เกือบครับเกือบครับท่านผู้ชมฮะ เอ๊ะทำไมผมฆ่ารู้สึก ผมฆ่านานแปลกๆนะไอ ทะเลทรายสีชาติเนี่ย โอ้โห คิวไป24ไอเวน นะฮะ ก็ต้องขออภัยในคำหยาบด้วยนะคะผม ก็ เดี๋ยวยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลา โอ้ย เชิญมาอะไรตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่ นะครับก็ นะคราวหน้าเดี๋ยวเรามาสอนตัดคลิปแบบง่ายๆนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับการเล่น Free Fire EP 2ไปแล้วครับผมบาย